หลอน
มึงหลอนมึงหลอน
ปัญญาอ่อน
มึงปัญญาอ่อนกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูออกมาปกติเนี่ย
มาแล้วหรอคะไอเต้าคางพริกหยวกของหนู
มึงนั่นแหละอีดอกคางพริกหยวกอีอ่ะ
ไปงานศพตามิตรหรอครับ
น้องมึงเอาดีๆสินะครับ
ทุยเที่ยวไทย
มึงอะทุยเที่ยวไทย
แม่มึงตีบักฮูคี
เอาบายแม่มึงตีแม่มึงตี
กระบืออินเตอร์
มึงอะกระบืออินเตอร์พ่อมึงเจอกระบืออินเตอร์
นินจาเต่าไปงานศพ ตุงหน้าอมดีนะคะลุงเอ
จริงเหรอลองดูไหมล่ะ
พกไม้จิ้มฟันในกางเกงหรอ ที่เดินเอามือล้วงกางเกงอย่าบอกนะว่าจับอยู่เอเสร็จใต้ร่มผ้า สวัสดีค่ะลุงที่จะด่าว่าควายก็กลัวควายจะเคืองเพราะลุงโง่กว่านั้นเยอะอะค่ะรักนะคะ support นะลุง แหลมหรือแหนม
ลุงเอเหมือนแหลมนะครับเหมือนพี่แหลมนะครับเนี่ยใส่แว่นเหมือนเลย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
หนอนบริจาคช่วยน้ำท่วม20 บุตรครับจากมูลนิธิปรีชามาขยันฟันเหลืองไม่เคืองชาติราชไม่ลงค่ะ
น้องกูไม่มีปีชามาขยันใครพิมพ์ปีชามาขยันกูแบนให้หมดเลยวันนี้
เตรียมหลบปัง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 
กูหลบได้หมด
โถไม่โดนเลยโดนแค่
เห็นไหม
มิดนุด ถ้าจะตุงขนาดนี้ถอดกางเกงเถอะลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเกลุก
มึงทำยังไงได้ก็กลวยกูใหญ่น้อง
ลุงค่ะไปนั่งกลไกลจอหน่อยค่ะหนูกลัวเห็บค่ะ
เห็บแม่มึงเถอะไอสัตว์กูเห็บกูไม่มีนะครับ
เอานิ้วจิ้มดาร์กแล้วเอามาดมหน่อยครับ
ทำมีอะไรครับนะชีวิตกูว่างขนาดนั้นเหรอน้อง
เกมเดย์นานาอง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 
นะครับ
ได้รับของบริจาคแล้วครับขอบใจมากครับชอบมากเลยครับสินค้าตัวใหม่ดีดมากแข็ง
อะไรอ่ะ นั่นแหละเห็นไหมไม่หลับไม่
ยันหัวนม
<laughs> เห็นไหมล่ะ
แต่น่าเกลียดไหมน้องถ้าจะหยิบเข้ามากิน
ไม่น่าเกลียดน้องแต่ลุงเอกินข้าวมาแล้วลุงเอไม่ได้อยากมากินข้าวในไลฟ์นะครับพูดตรงๆลุงเอไม่ได้อยากเอาข้าวมากินในไลฟ์นะลุงเอกำลัง ดีดเอ้ยไม่ใช่ไม่ลุงเอกำลังจะคิดอยู่ว่าจะจีบสาวคนไหนดี
หุบปากจานอนน
มึงนอนมึงก็ปิดไลฟ์กูแล้วไปนอนให้กูหุบปากครับมึงเหรอไอ้ควาย
4 รุม 1เหรอครับห่วย
ใช่ กูอยากไม่มึงเคยมีความฝันไหมแบบลึกๆอยากโดนสี่รุมหนึ่งอะ
รอจ้า
จ้าจ้ามีไหมมีไหมมีไหมถาม
ขอถามจากใจนะครับลุง49หรือ56ครับ
56ซี
ผมหมายถึง IQ ลุงเอครับผมเป็นหมอจานบอกให้ฝังไฟล์ส่งแกผมเลยขุดดินฝัง
ครับ
iPad ทำไมจานด่าผมครับงง
มึงผิดไงฝังไฟมึงต้องไปเอาหัวไปเป็นตัวเป็น
เลิกเดินสักทีความดันจะขึ้น
ฝังไฟขุดดินมึงไปเอาไอ้แผ่นฝังมึงก็โง่อะดิ
ลุงเอครับลุงจะเอาทุ่นเก็บไว้ในกางเกงทำไมครับเอาไปช่วยน้ำท่วมดีกว่าไหมครับ
ลุงเอ ไม่ได้เก็บทุนไว้นะครับ
ม้ามันดีดเกินเดินไม่หยุดเลย แชร์ลงกลุ่มเกหุ่นล่ำกล้ามปูปิกาจูเท่าหนอนให้แล้วนะครับ ลุงเอเดินรอให้ของสั่งหรอครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูดมาเป็นขีดก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้เดินวนรอบเมนจะเอาศพใครขึ้นเผาครับ
ศพพ่อมึงมั้งไอ้เหี้ย
ลังเอครับลังเอถ้าลังเอจีบสาวติดลังเอจะให้สี่สาวดูลูบงไหมครับ
ไม่ให้ดูแต่จะให้ดูหนอนบุ้ง
ขอกำลังใจหน่อยครับผมกำลังจะเข้าห้องผ่าตัด
เป็นหมอไอ้แกกูรู้
ผมเป็นมีดผ่าตัด ลุงเอครับคางลุงเอไปคลิปที่ไหนมาครับคลิปสวยเชียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางหัวคุ
บ้านป้ามึงขีบคางเหรอน้องมึงเอาดีๆดี
ออกจากโทรศัพท์กูไป ลุงขาลุงขา เดินไปเดินมาหาป้าป้ามุงหรอคะกูเวียนหัวเอดูยอดแล้วหยุดเดินเถอะ
หาพ่อมึงมั้งไอ้เหี้ย ให้พ่อมึงหยุดเถอะให้กูเนี่ยแหละหยุดทักทีเถอะ500
วันนั้นผมไปดูหนังผีกับแฟนพอดูได้10 นาทีเท่านั้นแหละครับผมนี่ลุกเลย
ผีมาเหรอ
หือไปเยี่ยวคำถามชิงครวยเล็ก รู้หรือไม่ทำไมไฟฟ้าถึงมีหลายเฟส
ทำไมอ่ะ
เพราะมันลืมรหัส ทำทรงซีรีส์แหม่แหม่หน้าอย่างกับซีอุย
มึงอะหน้าซีอุยเหี้ย
ล่องหนยังวะ
เฮ้ย
สาวในปลากระป๋องสามแม่ครัวก็มีให้จีบร่องโซฟาก็มีให้ใช้ดันอยากไปจีบชาติอื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่อนุรักษ์ความเป็นไทยสาระครับผมทนมา32 ปีแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับทำไมเวลาหลับตาแล้วผมมองไม่เห็นครับ
เฮ้ย
ไปหาหมอก็ไม่หาย
มึงเครียดหลับตาแล้วมองไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้จ้อยมานี่ไอ้จ้อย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 ไอ้จ้อยไอ้จ้อยจ้อยจ้อยไอ้จ้อย
จ้อยไหน ไอ้จ้อย จ้อยไหน จ้อยไหน
จ้อยจ้อยจ้อย
จ้อยไหนมึงไอ้เหี้ย
ลุงขออย่างหนึ่งได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับขอซี่แม่มรึงหน่อยครับลุง
ครับ ได้ ซีแม่มึงไอ้เหี้ยไปบอกพ่อมึงไอ้ควาย
อีสมองย้ายค่ายเบอร์เดิมไอ้แก่ดื้อสบู่อีเปรตอ้วน2 เซนอีแย้กาหน้าตัวร้ายยาสีฟัน ลุงขอกำลังใจหน่อยครับผมกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดเป็นพ้องอ่ะ
ไหมน้อง ติดฟิล์มกันรอยแต่เปิดโหมดเครื่องบินเนี่ย เฮ้ย เป็นพ่อมึงไอ้เหี้ย
ลุงเอครับพ่อบอกว่าถ้าชูบ่อยตาจะบอดผมถึงกับงงเลย
ทำไมอ่ะ
พ่อยืนคุยกับตู้ทำไม
อ้าวเรียบร้อยพ่อไปก่อนแล้วไหมอย่างนี้
ผมเคยดูดบุหรี่ในห้องน้ำโรงเรียน
ครูจับได้
ครูพละชื่อบุหรี่
แล้วอะ
มึงยังไม่ออกจากโทรศัพท์กูอีกหรอ ลงยังครับ ผมชอบลุงเอแสดงหนังมากเลยครับโดยเฉพาะเรื่องหมาตัวเมียพี่เลียทุกตัวตรึงใจมากเลยครับ
เรื่องอะไรอ่ะ ฉากไหนอ่ะมึงตั้งใจฉากไหนเนาะ
หยุดพูด
ให้พ่อมึง
ลุงเอมี่ไอเดียจะเชิญพี่เต้นโปรโป๊กเกอร์มาไหมครับ
ใครอ่ะเต้นโป
รายการไพ่ตอง vs ผู้อ่องตัวอาย
ไพ่ตองพ่อมึงตายสัตว์รายการไพ่ตองเวียนรายการพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
สำหรับคนไหนที่อยากตัวกับอยากดีดนึกถึงอะไรครับใช่ครับกีตาร์ฉันจะปกป้องความฝันของทุกคนเอง
ชีบี
Impact Mesamero Mesamero Im on It Henshin Good Morning Rider Sas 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 Impact ลุงเอสแกนหน่อยครับยอดน้อยสแกนหัวอย่างเดียวก็ได้ครับ ลุงขอกำลังใจหน่อยผมอกหักมูฟออนไม่ได้ครับ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับน้อง
ขอชุดกินเอาตายครับ
แพ้พ่อมึงจะกินเอาตายนะนั่นน่ะมึงแดกเป็นโปรไอ้สัตว์
แชร์ลงกลุ่มอยากแทงรูทีเด็ดแต่ชักวาวแล้วน้ำซีเคร็ตกระเด็ดเข้าตาให้แล้วนะครับ
น้ำซีเข็ดกระเด็ดเข้าตาพ่อมึงไหนก็จังไรจริงๆว่ะครับ
ระหว่างที่มันตอบมันก็แอบเนียนกินขนมไปด้วยแล้วต่อไปจะเข้าสู่ช่วงอาหารเข้าท้องน้องจำศีล ตัดทรง R9 ตอนนี้คิดกี่บาท ผมแชร์ลงกลุ่มนัดเกปาปัวอยากโดนผัวปากีแล้วนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจุ๊บนิด
เกปาปัวโดนผัวปากีเฮียอะไรเนี่ย แม่งมีแต่กลุ่มอะไรแปลกๆในไลฟ์กู
เมื่อแชร์ลงกลุ่มคนชอบเขียนหนังสือแต่มือด้วนกับกลุ่มคนขาขาดชอบเดินตลาดกลางคืนให้แล้วนะครับ
คนกลุ่มอะไรขาด้วนเดินตลาดกลางคืนน้อง
ลงสมัยลุงเอหล่นหนังผมชอบมากเลยครับ
ชื่อเรื่องอะไรกัน
ชื่อเรื่องเห็นน้องคนดีแล้วคุยที่มันอีเกเฟ่ลีเวอร์ก็แค่เป็นวันนี้ PSV ตบคาบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกับกา
ถ้าลิเวอร์แพ้ไม่เอาดีกว่า
ลุงครับปรึกษาหน่อยผมคบกับแฟนมา5
ไม่เอาละไม่เอาละ
ปียังไม่เคยมีอะไรกันเขารอแต่งงานก่อน เธออายุ98
อ๋อ
ปี ลุงเอครับ
ครับ
จูจุ๊บป๊อปถ้าพี่คมสันไปขายที่บราซิลจะเป็นจูโจอาโจอาจูโจอาจูโจอาโจอาจูโจอาป๊อปไหมครับ
นี่
ลูกรับผมอยากดูหัวกรวย vs หัวพ่วงอ่ะ
หัวพ่อมึงไอ้เหี้ยหัวกลวยเวียนหัวพ่อมึงไอ้สัตว์
ขอสมัครงานตำแหน่งเชงอไอขอเอาจริง
ให้พ่อมึงเถอะเฉียงไข่ไอ้เหี้ยนี่หัวใจเต้นในไทยน้องแบบนึง
คิดจะจีบสาวจีนมีชื่อจีนเป็นของตัวเองหรือยังอาตีเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งอาตีได้
ยังไม่มี
萨瓦迪哈，
อาเจียน
这是这么刺激
อุ้ย
表哥，你看我
吗？
ลุงครับขอกำลังใจหน่อยครับบ้านผมน้ำท่วมแต่ให้กำลังใจคนหาดใหญ่ดีกว่าเพราะบ้านผม
穿这身怎么样？老公，
你是小水。
เบากว่า
嗯，
ลุงเอครับผมซื้อ i have มาคอมผมกระตุกมากถ้าเอาไปจุ่มน้ำมันมันจะลื่นขึ้นไหมครับ
比心，比心，比心，比心。表哥，欢迎你来泰国。
คืนก่อนผมนอนเปิดดูคลิปลุงแล้วขำจนนอนไม่หลับตื่นมาทำงานไม่ได้เลยเพราะมึงเลยไอควายเอ้ย
ทำไม
喂，
เทพเจ้ามังกรจงออกมาบอกพรที่เจ้าอยากได้มา
醒醒醒醒！
กูไม่ให้หรอกไอเดียว
你想干什么？
จูจุ๊บป๊อปอร่อยเกินร้อยให้น้อยเป็นเอกลักษณ์
ไม่ใช่น้องสโลแกนพ่อมึงไอ้เหี้ยออกก่อน
อากาศไม้ไต่คูนอหัวโย
กูว่าย้อนหลังไม่น่ามีนะน้องกูบอกไว้ก่อนนะกูว่ามัน มึงไม่กดไลค์กูไม่เล่นละ
ลุงเชื่อไหมผมเดินเล่นทีสยามแล้วเห็นคนกำลังโดดตึกผมเลยบินแล้วพาเขาลงมาแต่ผมไม่เปิดเผยตัว
เอนจิเนียร์ มึงเก่งจัง
ผมแย่แล้วครับหมอก็รักษากลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันรักเธอยังไงกลัวว่าวันหนึ่งจะเห็นตามิดเต้นอย่ามือบอลฉันกลัว
มึงเป็นซูเปอร์แมนเหรอ เฮ้ย น้องน้องคนละเพลงไอ้ควาย
ลุงเอมากี้สแกนหัวครั้งนี้สแกนลิ้นหน่อยได้ไหมครับ ลุงเอคะ
ครับ
หนูอยากเห็นลุงเล่นเกมเก่าๆค่ะ
เกมอะไรอะ
เช่นเกมงูกินหางในโนเกีย
น้องมึง
ถ้าทำไม่ได้พ่อมุงตายค่ะ
พ่อมึงอะตายเฮ้ยเหมือนภูเขาไฟฟูจิเลยอะน้องฟูจิซังวันเนี้ย
ลุงครับผมผ่าตัดมือมาแล้วถ้าหายผมจะเล่นกีตาร์ได้ไหมครับ
หายได้เล่นได้ดิ
งั้นคงปาฏิหาริย์มากเลยก่อนหน้านี้เล่นไม่เป็น
อ๋อ
Deep Talk คือการคุยกับบุคคลอีกคนหนึ่งขณะขับรถเข้าโค้งครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้อยใจได้แต่อย่าน้อยหนานะผมแพ้
อ๋อ อ๋อน้อยใจได้แต่อย่าน้อยหนานะครับ deep talk ก็คือ
วันก่อนขอรับบริจาคเสื้อผ้าเมคอมเมนต์บอกขอที่อยู่ด้วยครับผมเลยตอบว่าให้ไม่ได้มีบ้านหลังเดียว
นั่งกับอีกคนนึงแล้วก็ อาเนนิจูโนอาซาเลกามิกาโยฮาเลซีอาเลอาลีอาลีอาเลอาเลกาโนอิตาไฮโย
ผมมีวิธีเลือกสาวในเกมให้ลุงนะครับ ใครเหมือนเชลดอนสุดเลือกคนนั้นเลย
deep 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 talk deep อานาไฮโย deep
ลุงเอเคยเอาคู่ยไปเหย่รัง
deep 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 talk ร้องเพลงตรงเอ deep ไปด้วย
ผึ้งเผื่อสงสัยชุดดำมาคือจะอวดคนดูว่าไปงานศพตามิดมาหรอ
ไปงานศพพ่อมึงมา
รอบที่3กู้ถามว่าตัดทรง R9 คิดกี่บาท
กูพูดไปแล้วว่าแค่50,000พอกันเอง
บาใช้เหียอาหวนฉิงมาเกิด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 บาใช้เหียอาหวนฉิงมาเกิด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 ดูลุงเอมาปีครึ่งไม่เคยแม้แต่จะกดไลค์สักครั้งเดียวแบบนี้ผมเสมอต้นเสมอปลายไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
เอ้า แบบนี้มึงเด็กเปรต
ถ้าชาติมีจริงขอให้เกิดมาหน้าตาครึ่งหนึ่งของลุงเอนะครับ
เอ้ยยากน้องพี่หล่อ
ถ้าได้มาหมดทุเรศตาย
มึงอะทุเรศไอสัตว์หน้ามึงไงหน้าประจวด
ถามหน่อยครับลุงมึงยังไม่ลบเกมนี้อีกเหรอครับลุงมีติดเครื่องไว้เป็นทางรอดสุดท้ายเหรอครับลุง
ถูก อันนี้เลยคิดอะไรไม่ออกเข้ามาแม่งเลย
ไอหน้า
มึงไงหน้าไอสัตว์
ลุงเอครับผมเป็น introvert ครับช่วยปิดเสียง donate ผมได้ไหมครับไม่อยากให้ขึ้น
มึงควายหรือมึงควายมึงไปที่ตัวไปเสียมึงก็ไปเสียโทรศัพท์ตัวเอง
ลุงค่ะถ้าหนูเดินลงแล้วแกล้งทำเป็นล้มไปอมของลุงได้ไหมคะค่ะ
ลุยโง่ ดาดี
โอเคครับนัดกันวันไหน
โอเคครับพ่อมึงเถอะ
คนอินเดียอยู่ในตัวกวางไหมครับ
อินเดียคนอินเดียอินเดีย
พี่เฮงบอกว่ากลัวติดเหลืองที่แท้กลัวติดใจไปก
เดียแปลว่ากวางคนอินเดียอยู่ในกวาง
ู ให้70 นะหุบปาก
คนอินเดียบ้านมึงสิงกวางมึงคิดแต่ฉลาดแต่เรื่องโง่
ลังเอคูดลังเอผมมีคำคมมาฝากครับจีบเธอก็เป็นทุกข์จะจีบชาไข่มุกก็อีก
กูจะรู้ว่าอินเดียอยู่ในตัวกวาง มึงหลอนไอ้เหี้ย
ลุงแหละยังคิดถึงเธอนะอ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 ะตามิดหมาตายเพราะไม่ลุงเอ
เฮ้ย พ่อมึงเถอะครับ
ทอมที่ดีต้องไออะไร
I have to be you
I have I have
I have to be you
I อะไรนะใช่ครับ I have C แม่มึง
สี่แม่มึงไงเหี้ยแม่มึงสิอย่าเถียงกูไอสัตว์
มึงสิตัด AAA วันก่อนผมไปงานเลี้ยงรุ่น แต่ไปเจอวัวร้องไห้อยู่สงสารมากครับ
เอาทำไมอ่ะ
โคโศก
ไปเจอโคโศกนี่ครับเลี้ยงรุ่นไปเจอโคโศกยืนอยู่นะครับหัวร้องไห้ไปบอกพ่อมึงนะครับแต่ละตัวมึงคิดได้แต่อย่างนี้แหละประสาทกูจะแดก